คอง 14ก็เป็นคำและก็เป็นข้อปฏิบัติคู่กับฮีต 12 คอง 14ก็แปลว่าแนวทางหรือว่าครรลองก็หมายถึงธรรมเนียมประเพณี หรือว่าแนวทาง และก็14ก็หมายถึงข้อวัตรหรือว่าแนวทางปฏิบัติมี14ข้อ เพราะฉะนั้นแล้วคอง 14ก็หมายถึงข้อวัตรหรือว่าแนวทาง ที่ประชาชนพลเมืองทุกระดับตั้งแต่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้มีหน้าที่ปกครองบ้านเมือง พระสงฆ์และก็คนธรรมดาสามัญชน ก็พึงปฏิบัติคือกัน ก็พอสรุปได้หลายมุมดังต่อไปนี้ ข้อที่1เป็นหลักปฏิบัติกล่าวถึงครอบครัวในสังคมตลอดจนผู้ปกครองบ้านเมือง ข้อที่2ก็เป็นหลักปฏิบัติของพระมหากษัตริย์ในการปกครองบ้านเมืองและก็หลักปฏิบัติของประชาชนต่อพระมหากษัตริย์ ข้อที่3เป็นหลักปฏิบัติ ที่พระมหากษัตริย์เพิ่นถือปฏิบัติมา และก็เน้นให้ประชาชนปฏิบัติตามจาฮีตประเพณี และก็คนในครอบครัวที่จะต้องปฏิบัติต่อกัน ข้อที่4เป็นหลักปฏิบัติในการปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข ตามจาฮีตประเพณี แต่ละข้อก็มีคำว่าฮีตนำหน้าที่นี่ก็มาเบิ่ง คอง 14คอง 14มีคองหยังแน่ ก็เริ่มตั้งแต่คองที่1 1 ฮีตเจ้าคองขุน 2 ฮีตท้าวคองเพีย 3 ฮีตไพร่คองนาย 4 ฮีตบ้านคองเมือง 5 ฮีตปู่คองย่า 6 ฮีตตาคองยาย 7 ฮีตพ่อคองแม่ 8 ฮีตไพร่คองเขย 9 ฮีตป้าคองลุง 10 ฮีตลูกคองหลาน 11 ฮีตเฒ่าคองแก่ 12 ฮีตปีคองเดือน 13 ฮีตไฮ่คองนา 14 ฮีตวัดคองสงฆ์